มืสูงค่ะม่อสูงพอม่น้องกุกกุกคนค,ค,ค,ค่ะมามื่อสูงใจก็ตั้งิงกันเนะาะมื่อสูงค่ะเมือในกามสอนชนบูร3สิบามและล็อกลิงสามสิบหกตอนเช้าสีถึงสามสิกค่ะตอนเช้าสีย้อนรัดผันนคะครัย้อนรัดผันพาอย่าูในเราะว่ารัดผันใน,ในเนเพาปั่นเขารัดก็เขาก็อุบก็ประมดเมื่อเนนสามจุม อันเขาย้อนผ่านเมืองเก่งจิ๋วนั่นน่ะเพราะว่าผ่านในนี่เพราะว่าเขาปั่นยานชูในเพราะเขาปั่นผ่านในบอกว่าเขายินยอมปั่นเขาเขาเลยอุบปกับประมดอ่ะแล้วก็ในเมืองใต้เขาก็มเออปั่นกบเม็ตลูกปางช่างลงมาตัดเตกมันเตลย้อนผ่านเชนินนะเจ้าอูเจ้าก้อนเจิงก็บอาปั่น มันปั่นผ่านใช้เน้นแขกกว่าก็วีก,วก็ต่างตั้งไงเห็หนแน่เละมันปั่นผ่านมีก้นลงมันก็ว่าปันเขาผ่านให้เลยเขาได้ผ่านกว่าไรเพราะเขาผ่านกับเขาได้อุ้บใช้เน้นเท่าไหรความเขาในก็เลยว่าเอามาเจ้าในศึกไต่ก็มีห้ำในาสามจุ่มก็ลองเมืองเกียงจิว๋วอันจุ่มกลางต่างเขาย้อนผ่านใช่เลยของเป่งเขาว่ามัจะมันเป็นข้อเล่นการศึกอันหนึ่งก็ เขาผ่าน,น,ใน,ในเขาตั้งแน่แนเขาจะยึดเมืองเ,าเอาขาเขาจะชิมเมืองเขาหน่ยเขาก็พูดตั้งกันอะไรๆปิดซึกตึกกันนะจุ่มรอบปีเขาก็เป๊ก,กว่านะไม่เหมือนกันนะคอเส้าศีนี่นย,ย้อนผ่านตั้งนะครับเพราะว่าย้อนผ่านเนี่ยเพราะาปันผ่านก็เขาอ,อุบกว่าเมืองเขาอย่าไปปันผ่านล้ล่ะนะคอตีเส้าศีย้อนลัดผ่านตีป่องมันก็ป่องว่าอุบกว่าพระมดอ่ะเพราะปันผ่านกับน,นะคอเส้าศี คอสาวหางมป่ามือนำ้ำขุนในคอสาวหาในปบอกว่ามือจุ่มหนึ่งชุกชักมือจุ่มหนึ่งมีปัญหาเขาก็เน็ตเอาตื้อตั้งใช่ไหมเขาก็ซิมเอาตึกเอาหีมเอาอ่นานเขาใไรนั่นเป็นว่างมป่ามือนำ้ำขุนมือยันชูสุกซักมือยันชูมีลอง,มงแมนกันเขาก็เน็ตเอาตื้อตั้งเขาก็หุบซิมเอาอ่นานเขาะไรนั่น อันในข้อที่ส่าหงมป่ามือนำคุนข้อที่ส่าหกล่าน้ำตองเจอป่าหลามาตองเจอเจ้าอันในกำไตเขาพอเขาใครหลาก็อลไรก็ยั่วพอเขาใครเฮ็ดต่อจุ่มอลไรก็ยั่วเขมจังลัดกำฉิบเห่มจังว่าหลากคำฉิบเขาก็ล่าป้ายนะเพราะล่าป้ายนะล่าน้ำต้องเจอป่าหลามาต้องเจอเจ้าเนี่ยอันนี้ได้หูดีปองมนุนเนาะ ເຮົາໄຂລາກໍລະເຜົາຈຸມເດຮົາໄຮັດຂແຕຮົາັຮັດຊື່ໆຮົາກໍຍິມືໄປເຮັດຍິຈຸນຮັິຈຸມນັ້ັວ່າອນຍິມົາິຕ້ກເຮັດປັນການົອັນນน້ນກຕັ້ເຮັດັນການເຮົານລາໍຕອງຈົປລາມຕອງເຈເຈົ້າອັນຂໍ້ີ26ຂ27ສຕລີຮັດກງຍງ สตีลีเฮ็ดเจีงยองคนในมีสติสติย่งดีก็กลายเฮ็ดเจงเหงมือนเจ่าคนยองกินขี้หมูขี้มาขี้วัวขี้ไก่กับลงตังเหมือนเจ้าหนังเนอสามจุม้มก็โดยโดยเนื้อซุนปิงนั่นแหละหนังซุนปิงซุนบูอ่าหนังซุนปิงตั้งผังเจนเขาตึกกันนั่นผังเจนเฮ็ดให้ซุนปิงเตืร์ใจแหละซุนปิงจังเฮ็ดเจีงยองเหตุแหและชัมปอร์ไออดออกออกหลอดกับเนื้อมือผังเจนนั่น ขึ้นเป็นลองตึกกันมาต่อถึงจาตานปะเยะ้ากะอันในตัวหนังซุนปิงนะปะไหฮูลองว่าสตีลีเฮตอยงยองเป็นเชิงหือนะข้อที่เช้าแปดขึ้นถึงตีสูงเอาขึ้นไหลแปดนะขึ้นถึงตีสูงเย้าเอาขึ้นไหลแปดอันในก็ป่องว่าสองเมลเมลทีหนึ่งเนี่ยป่องว่าก้นซึกก็เหลิจุ่มเหลิรลอผ้าใหญ่ตานาใหญ เราพลาดใจตานาใจเพราะเขาคู้รองมันหมังก็ก็มักเราหมังก็ก็มักผู้ยิ่งหมังก็กหมังนก็ปักมักสุรบเงินคำเขาเอาสุรบเงินคำกะอ่อยปันมันเอามี้ยิ่งกะอ่อยปันมันเอาเรากะเรื่องปันมันนะตาเขาแต่ไรพอดีมาเป็นของเขานั้นเขาหลุอ่อยมันให้มันเพตลอกลอเขาข้อที่หนึ่งข้อที่สองเอตับซื้อเขาตัอตับซื้อเขาก็หลอกแลนเธอซื้อเขาเข้าถึงตั้งตึก พอถึงตั้งตึกจงังวีตั้งหลยตั้งกินกับเมียเขานําตั้งกินกับมดโกลเท่านี่ตึกแต่ลอดตายในป่ปอมาขงังเผงมันนะเพราะกว่าถึงตั้งตึกอํารัดก็พ้อมกันแห้งก็ลุกกระเลยมาาหัวนะลองพร่อมกันในลองเอ็นแห้งลุกกระเลยมาาลองหาฐานลอง,ลองหาฐานปอมากํเเาเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเอ็นแห้งอย่างแข็งตึกโตออยันสุเป้ยันสูเซมก้ก็เขาก็ลอดตั้งตายอัน,นในในคอ ขึ้นถึงที่สูงเอาคันไหลเป็ดนะครับนะขึ้นสูงถอนคันไหลเป็ดอันนั้นก็ตั้งตึกตายเอาเกิดมานะมันตายเต้น,นะบอกว่าเฮ็ดเธอถัดใจเข้าในประกาศตั้งตึกก็ตึกเธอเป้ตึกเธอรัดต,ตั้งตายเอาๆๆๆเอาละเอาปีนละอองเป๊มานะอันในในข้อที่เช้าเป็ดคอที่เช้าเกายอดไม่ออกหมอก ยอดไม่ออกเหมาะอันแน่แน่บองว่าเขาเดหลอกแหลมยันชูเฮยยันชูเขาลามว่าเขาก้นนําทนเขามีก้นนำเหนียนเขาแผนการไลาตีหลายตั้งขอบเขาหมดนะ้วเฮเธอยันชูกลวงเพราะยันชูกลวงอันนี้เขาก็เขาหุบซิมเขามือเขาตึกกลวงอยู่นั่นมือเขาทางใหญ่เขามือเขาหลอกแหลมเขานั่นพอเขาหลอกแหลมแล้วพอวางแผนแล้วเขาก็หุบยันชูเลยข้อที่เช้าเก่า ้อที่สามสิบซุ้มอ่ำเตขึ้นเป้ไว้หลังาบางปอกเฮ็ดแังถอยนะเฮ็ดแังถอยถอยให้ยันชุเลนล็อกหยอกหยอกเก้าหยอกแดนให้เขามาตัล็อกเขาเห็นแล้วหุบซิมเขาให้มันมุ่ยกะในล็อกแผ่นเขาใน,น,นในคอที่สามสิบซุ้มอ่ำเตะขึ้นลยเป้ไว้หลัง นะชุมอัำติขึ้นอ๋อเป้ลายใบยหลังข้อที่31แผ่นสาวงามนะแผ่นสาวงามนี่ก็ในเมืองเตาก็ยามเจ้าในเมืองเตาก็ยามเจ้าเกาะในใน,น,นสามชุมก็เหมือนหนังต่างตู้ต่างตู้ตตนี่ก็เปินเอาแผ่นสาวงามเพื่อแล้วตายแปดมันมันให้นะ่ะมันมีชุกน้ำนะ่ะมันมึกนะ่ะแล้วก็เปินเอา ก็าซึกกัดตึกนึ่งเป๊มันง่ายๆลายแผ่นสาวงามเฮ็ดเฮ็ดไปเลยสาวงามอ่าให้สาวนั่นกว่าจอมันเลนมันนอนจอม,มันเฮ็ดเป็นเมมันเฮ็ดต่อถึงพ่อ,อาตายเลยนะโดยในสามจุมนะโดยตอนตังตุ้อ่าแผ่นสาวงามอันนั้นนะนะพอใครดยแผ่นสาวงามในเฮ็ดสื่อเนี่ยในข้อข้อสามสิบเอ็ดข้อสามสิบสองแผ่นเมืองห้าม แผนเมืองห้ามมันว่านั้นเขาหฮ็ดตับเขาตับเขาในเหมือนจึ่ว่ามันปอยหยันชู่มมากเขานัตับเขาเลยแล้วในเขาขึ้นอยู่ตั้งน้องเคยขึ้นพุกใส่ล้อมเวทเขาพันเขาเขายีเขาเห็นเลยขุบขูดซึไปตั้งบอในเป็นห้องว่าแผนเมืองห้ามข้อสามสิบสองข้อสามสิบสามตอบแดนตอบแดนในก็เหมือนเึ่งว่าเอาสายลับเขาขึ้นเล่งสายลับเขา ขึ้นเจ้าพอเขายอบลายันชูเขาก็อย่าเปีไดตายาหลุดเจ้าเฮามันขึ้นเฮ็ดปั่นการเขาอันนี้เป็นว่าเจ้าใช้ลับยันชูขึ้นเฮาเป็นใช้ลับปันเขาเฮาขึ้นเป็นพอดีตาเขาแผนช่อนแผนสายลับซ่อนสายลับก่จมกันสายลับก้อนปล่อยก็ะมีสายลับจมหลังก็มีเจ้าเจ้าแผนช่อนแผนอันนี้เป็นท่องว่าตอบเตนสามสิบสาม ใช้สายลับเพอเปลนพ่อนดีสามสิบสี่ล็อกลิงเจ็บตโตนะล็อกลิงเจ็บเจ็บโตเนอเฮอ์เนโดยในหนังซุนบูนะซุนบูนเนยเขาเขาตัดเอาตายคนออกค้ำแทงเมืองหนึ่งเนยมันมันหลัดก้นซึกว่าเมื่อแต่ได้กอาตายก้นซึกก็นเนมันแต่ได้เอาตายแปดมันเช่นว่ะเฮื้อแต่ได้เอาตายละเปิ้ลเป็นคนออกค้ำเปิ้ลยุ่มขาดหล่อนะไายเออพอมาพอมาหักจะเคือพอมาหักจะจัดวันมึงพอมาหักเตะเตะได้ก็าวแต่หลัดในลายเงี้ย เจอคาตดฮักเตะมัน so ก็เจอเปิ้ลเอาเม่แม่เนี่ยเผาเผาเผาฤทธิ์แปดเผาฤิบแปดให้คนเมืองมาตัวจังเมืองว่าเม่เนี่ยถูกย่าเขาเฮ็ดตั้งพิษให้ตระเอาไผ่เผาฤิบแปเอาเม่ตายแปแล้วก็มันเอาเล้วแดาแปดมือขอนนะกุดขอนเดียวแค่ขำแดาแปดมือขอนแล้วก็กัดจู้กัดจู้ยันจู้การรัฐว่าเนี่ยมันแก่เม้าตายค่ะ ข้าไปหลอดมาในแขนข้าเขามันตัดแบตผายเนืเ้อเมฆคางกองเอาไพ่เผาตายแบตนะก็ในยันชูก็ยุ่มเหวก็ยันชูก็เล้งไว้มันอยู่จำมันนะอยู่อยู่จำมันถึงข้าวตังสามปีกันพอถึงสามปีเ,เนี่ยเพราะว่าคนหอกคำป้านั้นไว้ใจมันแล้วเนี่มันจังไกวเอาหอกแต่งคนหอกคำนั้นตายแบตเพราะ,ะคนหอกคำแต่แตงบ้องตายเอาเนี่มันก็รัดคนหอกคำว่ากวนแกเนน่เนื้อแผ่นดินนี่ยแก่เรือข้าในจังมีห้าเนี่ย คนออกคำว่ามีมีม no ีเมืก็ได้แก่อะไรเป็นเนี่ยคนออกคำก่อนเอาตายมันคนออกคำปล่อยกะปล่อยกะให้มันไปกะให้ดอดแกในพอถึงมาเมืองมันขึ้นจังคนออกคำเมืองอันดีเหตการปว่าขครเหตการยาวๆใครเหตการออกเข้าจังไครใจมันขาดตัวตายขึ้นกันนั่นมันก็เลยตายขึ้นที่เมืองมันก็บกนาการปุ่นพอนมันเยาตัวนะอันนี้เปิดห้องว่าล็อกลิงเจี๊ยบตัวขามเต๊บแขนเจ้าเก่าไผาหนึ่งเหตแต่ว่า ผ,ผู้เขียนเดียวตายคาครับมาจู่จูเจ้าเน,น,นี่ยเมื่อในสามจุ้มนั่นทีโจโฉดังกัางตังตึกกันนั่นก็วีกายน่ะขับมุขอนป้อมั่นแปดสิบกรัมนั่นก็กะเขาโจโฉให้แังว่าเฉียวยิมเพชรดีต่อมันมน่ะมันป้อมันเหี้ยมันน่ะเจ้านี่น่ะอูปไปหมดทั้งว่าล็อกลายเจ็๊ยบโตกว,ว่าจูยันชูหลอกเลีนยาชูเคยันยันชูนั่นยุ่มเขาเขาต้องเขาแต่แรกขำเจี๊ยบโต ตัดแปดแขนคอหนึ่งห้าเอาผ้าพันจอมขาห้าน,นั้นก็เอา,ตาไตเม่เจ้าเก่าให้กว่าห้าให้เป็นก้นตับจุ่มเขาเอาตาให้เผาไพ่แปดคนทั้งบ้านทั้งเมืองเลยหันห้านั่นเป็นหลอกลิงคนตาเฮหาลอกเลยนยันชูเขายุ่มตัดเตเป,ป้ยันชูทั้งเมืองหนึ่งในใน,น,นหนังชุนบูก็มีอยากก็ใน,นสามจุม่มนั่นก็อุปเจ็บตัวน่นก็มีอยู่นะเข้าตเนือ้อนั่น,น,นแล้วก็ข้อที่สามสิบห้าเอา เอาเจ็บโป้เฉยยันชูนะเอาเจ็บโป้เฉยยันชูเอาเจ็บโป้เฉยยันชูในตีปองมันก็ปองมันจึงว่าเซกเล็กเซกเล็กเนี่ตุงเลยตุงในมันกล้องกันแท้เซกเล็กเนี่ยแผ่นการซึกเนี่ก็แผ่นสามแผ่นก็ยักษลายแผ่นก็ยักก็หน้าเฮิร์นกล้องกันเฮิร์นเป็นอันเดียวกันแผ่นชัอนแผ่นแผ่นชัอนแผ่นแผ่นลายลายแผ่นก็กะเป้าหมายเป็นอันเดียวกันอันนี้เป็นวังวะเป็นน่องวะข้อสามชิพะเอาตั้งเจ็บ ป้เสือโฮอยันชุบเนวายันชุบเป็นนั้นเป็นนัยติเต้ได้เป็นแผนการมันนั่งเจือกเล็กนั่นค่ะนะข้อที่สามชิพะข้อที่สามชิพกข้อที่สามชิพกซึกอันวาน,นั้นแต่เลยตัวย่องอ่องเป๊ะมังปอกแต่เลยถอยมังปอกแต่เลยเฮ็ดแกงอยู่คืนอยู่จำเงาลายมันตาเฮาแต่มีพอนดีนั่นเฮาหลุดมังปอกหลุดถอยก็มี มังปอกเดนเลียนไปก็มีเลียนไปไมันจะไปเตะไปเอาก็ขึ้นจังตัวไปเอาก็ขึ้นเอาตีอยู่ไปเอาก็ขึ้นทางแหนกลางหมักขึ้นร่มเมออื่อยันสูเขาล็อกขึ้นแวกขึ้นตึกขึ้นชิมเมายปเอาชุดปายหาปายหาตีสั่งถูกเดาวก็ขึ้นจุกเลยตีอยู่ลีขึ้นหบชิ้มยันุูในในข้อที่สามสิบหกครับอันในล,ล,ล็อกไลลิงสามสิบหกแล้วก็ความสอน ชนบูสิบสามขอ้อมาสง่งขะพ่อมีพี่น้องเขาเขาเอาอตั้งตั้งมุมมองอันดีเขายืนบันก็เลยมีวาชนะก็เลยแล้แลป้าวาชนะฮักซื้อจัดวันเมืงองฮักตัวเก่าพ่อนี่ก็เักเักด้วยน้ำน้ำทอมน้ำน้ำ,นำลองชนบูสิบสามข้อแลล็อกลิงสามชิพกปรหอดด้วยน้ำทอมน้ำเขาเดี๋ป่องใจนะพอเขาป่องใจเร่งใจเขา,เขาโลหิตการทุบมือมากก็จะได้ไง่ายค่ะ ตัดต่ดขึ้นใหญ่หมาสูงตัดต่ดมากมีอยู่ในความสอนอะไรคะพอมีพี่น้องเขาคะได้กอ่อเขามาสูงค่ะ